สวัสดีค่ะ พบกันกับ Special Match Love by TWINFLAME นะคะ เป็นช่องที่เราจะ พูดคุยแบ่งปันแชร์ ตื่นรู้ไปด้วยกันแบบจิตวิญญาณ พลังงานจักรวาลกฎแรงดึงดูด ทุกศาสตร์ทุกแขนงในโลกใบนี้ ที่เราจะมาเรียนและรู้ด้วยกันแบ่งปันกัน และปล่อยวางไปด้วยกัน ปลดล็อกไปด้วยกัน นะคะ เดี๋ยววันนี้เป็น random แน่นอนเป็นองค์ความรู้ นะคะ ทำสมาธินะคะทุกคน เราจะทำสมาธิไปพร้อมกัน ผู้อ่านจะทำสมาธิตอนนี้ด้วยกัน ขอหัวข้อจากจักรวาลสดๆเลย จาก Higher Self สดๆเลยว่าวันนี้อยากจะให้องค์ความรู้เรื่องอะไร กฎแรงดึงดูด นะคะ ในจิตปรากฏคำว่ากฎแรงดึงดูด เราทำให้ดูอึมครึมลึกลับลึกลับนิดหนึ่ง เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง อ่านแบบแรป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 มา ก็สลับกันไปนะคะ ให้พลังงานข้างในสลับกันไป <laughs> วันนี้เราจะมาดูสิว่ากฎแรงดึงดูดกับองค์ความรู้ในวันนี้ กฎแรงดึงดูด Law Attraction 1 ใน 12 ข้อของกฎจักรวาล นะคะ กฎแรงดึงดูดในวันนี้ เราไม่ต้องเลือกสำหรับไพ่ แต่ มาดูกันว่าข้อความของสำรับแรก เป็นอย่างไร กฎแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูด ขอดูไพ่พลังงานขององค์ความรู้หัวข้อวันนี้สิ กฎแรงดึงดูด จักรวาลจัดสรร judgment สมเหตุสมผล เป็นอย่างไรได้อย่างนั้น มีอะไรได้อย่างนั้น ทำสิ่งใดได้อย่างนั้น สมเหตุสมผล อยากได้อะไรให้เป็นแบบนั้น อยากดึงดูดอะไรให้เป็นแบบนั้น ดึงดูดแน่นอน การันตีบายผู้อ่าน การันตีบายจักรวาล การันตี ผู้อ่านทำมาแล้ว กล้าแชร์ กล้าบอกต่อ อยากได้อะไร อย่าตามหา อยากเจอเพื่อนดี อย่าไปตามหาคนดี เราต้องดีก่อน เราต้องดีซะเอง แค่นั้นจบ เราจะรอคอยสวยๆ จักรวาลจะจัดสรร จะส่งคนดีๆเข้ามา ได้พบ ได้เจอ ได้ยิน ได้ฟัง ได้รู้จัก มีพลังงานอยู่นะคะ พลังงาน กฎแรงดึงดูดคืออะไร กฎแรงดึงดูดคือความคิดค่ะ สติปัญญาค่ะ สติคือการรู้เนื้อรู้ตัว ปัญญาคือการที่เรารู้แจ้งจากการที่เรากลับเข้ามารู้จักตัวเอง รู้จักชีวิตของเรา รู้จักความทุกข์และสุข รู้จักการเป็นมนุษย์ของเรา รู้จักโลกใบนี้ รู้ทุกเรื่องอะ แต่เอามารู้ข้างใน เราจะเกิดสติและปัญญาเหมือนราชาดาบ สติและปัญญาของเราจะเปิดออก จะแก้ไขตัวเองตัวตน และเราจะดึงดูดเข้ามา เพราะฉะนั้นกฎแรงดึงดูดคือการทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำสิ่งใดได้ แปลว่าเราต้องรู้สึก แปลว่าเราต้องคิดมโนกรรมนั่นเอง คิดและรู้สึกรู้สึกและคิดคิดและรู้สึกนี่คือตัวกรรมด่านแรก ที่เราจะจบแค่นี้ไม่ก่อกรรมต่อ จะได้ไม่ต้องสร้างเหตุเยอะวิบากเยอะรับผลเยอะ เราตัดความคิดเคลียร์ความรู้สึกแบบนี้ เราจะดึงดูดในสิ่งที่เราคิดและรู้สึกถูกต้องถูกทางมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเราหลงคิดเพลินคิดปรุงแต่งคิดแล้วก็รู้สึกปรุงแต่งแล้วก็กระทำแบบปรุงแต่งผิดเพี้ยนไหลเพลินไปกับเกมโลก เกมมายาสุดท้ายเราดึงดูดเข้ามา เราก็จำไม่ได้ว่าเราคิดเรารู้สึกเราหาไม่เจอว่าเราคิดเรารู้สึก เราก็จะโทษข้างนอก โทษสถานการณ์จริงๆ พอคนที่ตื่นรู้แล้วจะตระหนักรู้เรื่องของสิ่งที่ได้พบได้เจอได้ยินได้ฟังได้เห็นได้รับนั่นคือการรับผลจากความคิดและความรู้สึก กฎแรงดึงดูดคืออะไรอีก โอ้โห สับอยู่ตลอดเวลาจนมือจะพองแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่จะออกมา ราชาและราชินีดาบ นะคะ แต่ออกมาแล้วจะอ่านให้ฟังว่าแปลว่าอะไร การตามหารักแท้ การตามหาสิ่งที่ใช่สิ่งที่อยู่ข้างนอกเรา ยิ่งตามหายิ่งเจอยาก เจอน้อย หรืออาจไม่เจอเลย แต่ถ้าเรามีสติปัญญา มีประสบการณ์ มีการลงมือทำแก้ไขปัญหาชีวิตของเรา เราจะดึงดูดคู่รัก ความรัก ความคิดที่ดี สถานการณ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดี เหตุการณ์ดีๆ นะคะ โอ้โห ดูแต่ละไพ่ แต่ละไพ่ผู้อ่านสับตลอดนะ พูดก็สับตลอดปากและมือไม่ว่าง แต่ไพ่มันออกมาจนต้องขออวดอะว่าสับตลอดจริงๆ เพราะไพ่ออกมางดงามมากๆ นี่แค่พลังงานนะคะ ราชินีดาบ ราชาดาบ Judgment และ Wheel of Fortune กงล้อชะตาชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณเองอยู่ที่ความคิดของเราจะพบจะชาติหรือจะชาติจะพบเกิดมาได้เพราะความคิดนะคะ ระบบมโนกรรมนั่นเองที่มันต่อยอดไปเป็นวจีกรรมกายกรรมและวิบาก วิบากคือทำกรรมครบทุกส่วน เกิดวิบากก็รับผล เราเกิดมารับผล เราไม่ได้มาชดใช้ แต่เรามารับผลในสิ่งที่เราเคยคิดรู้สึกและทำไว้ก่อนหน้านี้ ชาตินี้ก่อนหน้านี้ หรือจะเป็นชาติอื่นๆ หรือทุกภพทุกชาติ เราจะมาเจอคู่แท้ทางจิตวิญญาณของเราหรือไม่ เรามาเจอคู่แท้ทางความคิดก่อน คู่คิดคู่ชีวิต นะคะ เราเจอคู่แท้ทางโลก แต่เราคิดไม่เหมือนกัน ชีวิตไม่เหมือนกัน นะคะ เราก็จะไปด้วยกันยากไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่หรือแฟนก็ตาม แต่สุดท้ายเราคิดอย่างไร เราดึงดูดคนที่คิดเหมือนกันเข้ามา ธาตุเสมอด้วยธาตุ ศีลเสมอด้วยศีล ความถี่เสมอด้วยความถี่ ทุกอย่างจัดสรรตามความคิดของคุณ ตามประสบการณ์ของคุณ ตามกงล้อชะตาชีวิตของคุณที่คุณออกแบบขึ้นมาเองนะคะ อ่ะพลังงานเนาะดีมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า องค์ความรู้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกฎแรงดึงดูดนะคะของคุณกฎแรงดึงดูดวันนี้จักรวาลต้องการจะสื่อสารองค์ความรู้นี้ว่าอย่างไร ควรทำอย่างไร ออกมาอีกแล้ว Wheel of Fortune มาใบแรก Wheel of Fortune มาใบแรก Temperance ออกมากงล้อชะตาชีวิตของคุณ เกมชีวิตของคุณ เส้นทางชีวิตของคุณ อยู่ที่ตัวคุณปัจจุบัน อดีตคืออดีต อนาคตยังไม่เกิดนะคะ อนาคตยังไม่เกิด แต่เราสร้างที่ปัจจุบัน เรามาเป็นผู้สร้าง เรามาเป็นลูกพระผู้สร้าง เรามาเป็นลูกหลานพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เรามาเป็น higher self ที่มาเกิดเป็น lower self คือเรามาเรียนรู้ความสมดุล สมดุลของพลังงาน สมดุลของตัวตน สมดุลของโลกใบนี้ สมดุลของโลกและจักรวาล สมดุลของทุกอย่าง balance temperance คือ balance สมดุล เรียนรู้อะไรที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เรียนรู้การเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แค่รู้ไม่รู้สนใจหรือไม่สนใจ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทั้งเวลานาฬิกาความรู้สึกความคิดชีวิตการงานการเงินผู้คน สถานการณ์ กลางวันกลางคืนนะคะ ร้อนหนาวเย็น เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด กฎแรงดึงดูดทำงานผ่าน ความรู้สึกปัจจุบันค่ะ เรารู้สึกถึงอดีต เราจะดึงดูดชีวิตแบบอดีตทั้งหมดเห็นไหมถ้าเรารู้แล้วว่าในอดีตอะไรที่เราไม่ต้องการ อย่าไปคิดถึงมัน สิ่งใดที่จบไปแล้วให้จบ เพราะถ้ายังคิดอยู่ มันจะดึงดูดให้เกิดอีกในแบบคนอื่น คนใหม่ หรือคนเดิมวนเข้ามา แค่เราไม่รู้ดูไม่ออกนะคะ ทีนี้กฎแรงดึงดูดจะทำงานจากสิ่งที่คุณอยู่กับปัจจุบัน สมดุล ปล่อยวางแล้ววางใจกับตัวเอง วางใจกับพลังงานที่คุณเชื่อ ต้องเป็นพลังงานที่สว่างสะอาดบริสุทธิ์นะคะ พลังงานที่เชื่อ กฎแรงดึงดูดทำงานผ่านความรู้สึกการสั่นสะเทือน ความรู้สึกคือเวทนา จิตใจ การสั่นสะเทือน อะไรที่คุณรู้สึกเป็นอารมณ์เมื่อไหร่ สั่นสะเทือนเมื่อนั้น ส่งออกเป็นความถี่เมื่อนั้น เพราะฉะนั้นตัวเราเป็น energy ความรู้สึกจิตใจเราเป็นการสั่นสะเทือนนะคะ และเราส่งออกไปตามเรดาร์ความถี่ของเรายังโลกใบนี้ยังผู้อื่นยังอะไรก็ตาม แล้วเกิดเป็นสถานการณ์กฎแรงดึงดูดทำงานผ่านความคิดและความรู้สึก ถ้าเรารู้สึกที่สั่นสะเทือนเชิงลบ ให้เราแก้ความคิด กลับมาเลิกรู้สึกก่อน ผ่อนคลายก่อน อยู่กับตัวเองก่อน แต่ถ้าเราสั่นสะเทือนในพลังงานเชิงบวกความรักความสว่างนะคะ เราก็ปล่อยออกไปด้วยจิตเมตตาความสมดุลไว้วางใจนะคะแบบมีขอบเขต ไม่ใช่ไว้วางใจแบบถูกหลอก แต่ไว้วางใจแบบมีขอบเขต เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในจักรวาล เชื่อมั่นในพลังงานบวก กล้าที่จะคิดบวก รู้สึกบวก กระทำบวก คุณจะดึงดูดเข้ามาแน่นอนการันตีค่ะ The Magician เล่นแร่แปรธาตุ เจอคนแบบไหนก็ตาม เจอสถานการณ์แบบไหนก็ตาม การงานการเงินจะเป็นอย่างไรก็ตาม คำพูดของใคร พลังงานอะไรเป็นอย่างไร เล่นแร่แปรธาตุออกไป เราไม่ได้ไปทำร้ายใคร ไม่ได้ไปทำเรื่องลบๆ เราไม่ได้เป็นพ่อมดแม่มด แต่เราเล่นแร่แปรธาตุไป เช่นคนมาทำให้เราโกรธ ไม่ชอบ เราจะไปสู้ไปบริโภคร่วม ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นเมินไปซะ ตัดพลังงานทิ้งซะ ทำเป็นไม่สนใจไปซะ พลังงานเหล่านั้นจะทนอยู่ไม่ได้ เพราะความถี่เราไม่ดึงดูดเข้ามา ความถี่เราไม่สนใจ เราใช้พลังงานความรักความสว่างอยู่กับเราเรื่อยๆเรื่อยๆ พยายามดึงมาสมดุล ดึงมาอยู่ในความถี่ที่เป็นกลางเฉยๆนะคะ เริ่มที่ตัวเอง ใครจะไม่ดีกลับมาแก้ตัวเอง ใครจะดีชื่นชมขอบคุณและกลับมาพัฒนาตัวเอง เห็นไหมทุกอย่างทำที่เราทำที่เราเท่านั้น คำนี้หลายคนจะมองว่าอะไรก็ที่เราอะไรก็ที่เรา แต่สายจิตวิญญาณสายจักรวาลสายตื่นรู้แบบจิตวิญญาณแล้ว สายความถี่ สายพลังงานจะเข้าใจว่าเริ่มที่ตัวเองเท่านั้น จบที่เราเบาที่สุด เริ่มที่เราง่ายที่สุด แก้ที่เรา work ที่สุด อะไรก็ที่เราที่เรา เพราะว่าเราไม่ใช่เรา แต่เรามายึดเราให้เป็นเรานะคะ 8 ดาบเห็นไหม เราไม่ใช่เรา แต่เรามายึดเรา เรามาผูกบ่วงในเรา บ่วงความคิดของเรา กฎแรงดึงดูดในวันนี้ คือความคิดที่ลายล้อมตัวเราไปหมด คิดซ้ำคิดทุกทุก1ทุก2ทุก3ทุก8นะคะ และเดี๋ยวคิดสุข คิดทุกข์ปะปนกันไปหมด จนมันเกิดบ่วง พันธนาการลายล้อมความคิดของเรา การหยุดคิดเลิกคิด เคลียร์คิด คือสิ่งที่เราจะต้องทำ ทำได้ยาก เพราะเรายังไม่รู้ตัว แต่ถ้าเรารู้ตัว เริ่มที่เราเล่นแร่แปรธาตุ การแก้8ดาบจะไม่ใช่อะไรที่ยาก เห็นไหม แก้8ดาบโดยการที่ทิ้งไปเลย อันไหนที่ไม่ work ทิ้ง หันมอง bye bye ออกมา สิ่งใดที่ไม่ถูก ไม่ถูกต้อง ไม่ตรง ไม่จริงก็ bye bye ไม่ต้องเก็บมาเรียนมารู้ มาเสพ มาคิดไปซะทั้งหมดนะคะ ไปข้างหน้า อยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขกระฉับกระเฉง คล่องแคล่วว่องไว กล้าทำ กล้าลุยนะคะ กล้าเสี่ยง เสี่ยงที่ไม่ใช่เสี่ยงแบบติดหนี้ติดสิน ถูกหลอก เสี่ยงลงทุน ไม่ใช่ แต่กล้าเสี่ยง เสี่ยงที่จะมีความสุข เสี่ยงที่เราจะคิดบวก เสี่ยงที่เราจะปล่อยวาง กล้าเสี่ยงในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำนั่นแหละค่ะ โอ้ 3 ดาบ ความคิดทำให้เราเสียใจ ความคิดทำให้เราทุกข์ คิดเรื่องเก่า คิดเรื่องทุกข์ เราจะเสียใจ คิดทุกข์ เราก็ทุกข์ นะ คิดลบ เราก็ทุกข์ เปลี่ยนความคิด จิตใจเราก็จะเปลี่ยน ขยาย3ดาบ ใช่ การเรียนรู้มาอย่าลืมปฏิบัติ การปฏิบัติคือการสร้างผลลัพธ์ คือการสร้างเหตุ ถ้าเรารู้ผิดๆ เรามาปฏิบัติผิดๆ เราสร้างเหตุผิดๆ ก็รับผลไม่ดี เห็นไหม กฎแรงดึงดูด ถ้าเราเรียนรู้ถูกๆ ถูกต้อง ถูกต้องตรงจริง ถูกต้องอ่ะ แล้วเรารู้สึกถูกต้อง กระทำถูกต้อง ส่งพลังงานออกไปถูกต้อง ดึงดูดถูกต้อง แค่นี้เองผลลัพธ์ก็เกิดแบบดีๆ ถูกต้อง กฎแรงดึงดูด ปลดล็อกจิตวิญญาณให้ว่าง โล่ง สบาย อย่าให้มันแบกมันหนักมันยึด สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเปลี่ยนความคิดได้ เพราะจิตใจที่มันทุกข์ซ้ำๆๆๆเพราะความคิดมันซ้ำๆๆๆเราจะแก้ความคิดเลยไม่ได้ถ้าเราไม่แก้จิตใจ เราต้องแก้ความรู้สึกจิตใจชีวิตประจำวัน แล้วอากัปกิริยาของเราที่นี่พอมันเริ่มปลดล็อกปลดล็อกเรื่อยๆจิตวิญญาณปลดล็อกจิตใจปลดล็อกชีวิต ภายนอกเริ่มเห็นทางสว่างแล้ว เราก็จะเริ่มเห็นความคิดตัวเอง เพราะความคิดนี่แหละมันทำให้มีเหตุปัจจัยอะไรอีกมากมายที่เราไม่สามารถหาสาเหตุได้เพราะเราไม่เคยกลับมาดูโลกภายในของเรา ความรู้สึกของเราและความคิดของเรา วันนี้ได้เวลาที่ปลดล็อกแล้วนะคะ องค์ความรู้ของ กฎแรงดึงดูดในวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูอีกสำรับปิดท้ายสิ ดูซิจะเปิดไพ่มาตรงกันหรือเปล่า องค์ความรู้กฎแรงดึงดูดใน Random วันนี้นะคะจักรวาลต้องการจะสื่อสารอะไรบ้างเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกฎแรงดึงดูดนะคะ ว้าวเริ่มต้นใหม่ได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะใช่ไหมจะถูกทางไหมใครจะคิดอย่างไรกับเราไม่ต้องเราเป็นตัวเองในที่ตื่นรู้แล้วปลดล็อกแล้วเราคิดดีรู้สึกดีอ่ะเราจะกลัวอะไรนะคะเราเป็นตัวเองได้เลยเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีโอกาสดีๆมาสนับสนุน support เราเองนะคะ นั่นแหละเล่นเกมตามไปเล่นไปตามเกมโลกเกมชีวิตมนุษย์เกมของโลกใบนี้แต่อย่าไปเล่นเกมโดยการทำตัวเป็นคนวิ่งไปเล่นเกมกับโลกแต่เราทำตัวเป็นมนุษย์มนุษย์ที่ตื่นรู้มนุษย์ที่มีศีลธรรมและมีคุณธรรมและเล่นเกมโลกนี้ผ่านตัวเองผ่านชีวิตของเราเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างมีความสนุกสนานกับการเล่นเกมนี้ กฎแรงดึงดูดจะนำพาเข้ามา กฎแรงดึงดูดเมื่อคุณหันกลับมาที่ตัวเอง 100% ทำงานจิตใจ 100% ทำงานความคิด 100% นะคะหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คุณจะเริ่มทำกฎแรงดึงดูดได้คุณจะเริ่มเห็นภาพที่คุณต้องรู้สึกบวกรู้สึกดีคิดบวกคิดดี แล้วคิดให้มันประจักษ์ให้มันมั่นใจให้มันแน่นอนแค่นี้สถานการณ์จะทำงานหมุนวนหมุนเวียนตามเกมไปเองนะคะ ค่อยๆค่อยๆพัฒนาไปค่อยๆอยู่ไปเนียนๆกับกลุ่มคนผู้คนโดยการทำงานภายในการทำลมหายใจสามารถทำได้24ชั่วโมงค่ะจะทำอะไรคุณก็สามารถดูลมหายใจได้แค่คุณเข้าใจมันหลายคนทำไม่ได้เพราะไม่เข้าใจว่ามันทำยังไงต้องคิดว่าไปวัดไปวาอย่างเดียวแต่คุณสามารถทำสมาธิจักระสมาธิแบบพุทธสมาธิแบบฮินดูสมาธิแบบพราหมณ์ทุกสมาธิอ่ะคือการกลับเข้ามาอยู่ที่ตัวเองรู้ลมหายใจรู้ร่างกายหายใจหยุดคิดหยุดไหลเพลินหยุดปรุงแต่งแค่นี้เราก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้น ความคิดของเราจะว่างมากขึ้น จะเป็นความคิดที่ตรงจริงกับชีวิตเรามากขึ้น เป็นความคิดที่คิดเพื่อสร้างสรรค์ create ชีวิตมากขึ้น แล้วคุณจะดึงดูด เปลี่ยนความคิดได้กฎแรงดึงดูดทำงานนะคะ เพราะกฎแรงดึงดูดมีในเราอยู่แล้ว หลายคนอาจจะถูกหลอกว่ากฎแรงดึงดูดต้องไปเรียน กฎแรงดึงดูดต้องไปสร้างจากข้างนอกให้ใครสร้างให้ นั่นแหละค่ะ ก็ถูกหลอกเนาะ จริงๆกฎแรงดึงดูดเรามีเป็นต้นทุนอยู่แล้วนะคะ แค่เราไม่รู้ เรามองเกมชีวิตตัวเองไม่ออก วันนี้คุณจะได้รู้แล้วนะคะ ว่ากฎแรงดึงดูดอยู่ในตัวคุณเลย อยู่ในระบบความคิดของคุณ อยู่ในตัวสัญญาจดจำอดีต อยู่ในตัวจิตสำนึกจิตปัจจุบันของเรา แค่เรามาเรียนรู้พวกนี้เราจะดึงดูดได้ทุกอย่างค่ะ ความวิตกกังวล จะทำให้กฎแรงดึงดูด ไม่ทำงาน จิตใจกังวล ทุกข์เศร้า นอนไม่หลับ คิดนู่นคิดนี่เครียด หาสาเหตุการหยุดคิดไม่เจอ หาสาเหตุของความคิดไม่เจอคิด ปล่อยความคิดไหลเพลิน วิตกกังวลนี่แหละค่ะ เป็นตัวบล็อก กฎแรงดึงดูด เราจึงไม่รู้ เราจึงคิดว่าต้องไปเรียน ต้องมีใครสร้างให้ ต้องไปหาจากข้างนอก กลับเข้ามา วางความคิดลง วางจิตใจลง ทำตัวเองให้โล่ง โปร่งเบาสบายไป grounding หยุดเสพสื่อโซเชียล หยุดฟังคำพูดคนนั้นคนนี้ กลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆ แท้จริง ฟังคำตอบข้างในของเราที่เป็นเสียง higher self ไม่ใช่เสียงอัตตาอีโก้กิเลสของเรา ค่อยๆฝึกฟังเสียงจริงๆของเราเข้าไป เข้าไป เข้าไป ลึกๆๆๆ เราจะเริ่มโล่ง เราเริ่มว่าง เราจะเริ่ม เข้าใจสัจธรรม เราจะเริ่มที่จะแบบ เห็นว่าการทำกฎแรงดึงดูดคืออยู่ในเรา เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาที่เกิดขึ้น เพราะเราคิดนี่นา เพราะเรารู้สึกนี่นา เพราะเราแสดงออกไปนี่นา คุณจะเริ่มตระหนักรู้ คิดรอบคอบมากขึ้นนะคะ ค่อยๆลงมือทำไป ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ มันเป็นเรื่องของเราภายใน เรื่องพลังงานของเราภายใน เรื่องที่เป็นโลกของเราภายใน เรื่องที่เป็นภารกิจของเราภายใน ใครจะว่าเราบ้าเราเพี้ยน ใครจะว่าเราวิปลาสไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ให้อภัยไป เพราะเราก็เคยหลับไหล เราเคยว่าคนอื่นเหมือนกัน เราแค่ลงมือทำไปตามหน้าที่ของเรา ตามสติปัญญาของเรา ตามไอเดียความคิดของเรานะคะ สนใจความคิดตัวเองนั่นแหละถูกต้องแล้วว่าจะคิดบวกหรือคิดลบอยู่ ตอนนี้คิดอะไรอยู่ ถ้าคิดบวกคิดลบคิดทุกข์คิดมืดคิดดำให้วาง วางทิ้งเลย รีแลกซ์พักผ่อน ถ้าคิดบวกดีแล้ว ก็อย่าไปปรุงแต่งต่อ จนเราปรุงแต่ง ก็คิดบวกโอเคก็จบ วางความคิดทุกอย่างไม่ว่าจะคิดลบคิดบวกรู้ว่าคิดอะไร ก็วางมันลงนะคะ รู้ว่าคิดอะไรก็วางมันลง แล้วก็พอเราเต็มแล้วเรามีแล้วเราส่งมอบแบ่งปันให้ผู้อื่นได้สบายๆ อย่าลืมเรียนรู้และลงมือปฏิบัติ คุณเห็นไหมมีไพ่ที่ออกมาซ้ำกันด้วยนะ มีไพ่ที่ออกมาซ้ำอย่างเช่น สี่ดาบ ราชินี ราชาดาบ แล้วก็ไฮโรแฟนต์นะคะ ไพ่ที่เรียนรู้แล้วลงมือทำเก็บผลลัพธ์ตัวเอง เก็บผลลัพธ์ตัวเองไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ